คุณหมอนี่เรียนจาก
เท่าที่ฟังมาเนี่ย ก็ อยากจะพบพระสมเด็จพระราชินีท่านก็เล่าให้ฟังว่าได้เจอ สหายต่างๆที่ มีความสามารถแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็เป็นกำลัง ของชาติเป็นกำลังของชาติน่าซาบซึ้งน่าปลื้มใจ ที่ท่านทั้งหลายเป็นกำลัง ของชาติและท่านทั้งหลาย รัก ประเทศชาติบ้านเมืองรักประชาชนเพราะฉะนั้นเราก็ ร่วมกันรักชาติร่วมกันรักประชาชน และทุกอย่างที่ท่านทำมาเนี่ยถือว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ พูดกันตรงๆว่าท่านก็ได้ทำประโยชน์ กับประเทศชาติตอนนี้ก็คงจะเข้าใจว่าบ้านเมืองต้องการคนรักชาติ ต้องการคนรักสถาบัน แล้วก็ ประสบการณ์ใดๆที่ทำมา หรืองานที่ผ่านมาเอามาใช้เป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองได้ แล้วก็สามารถจะสอน เด็กๆรุ่นใหม่ถึงประสบการณ์ที่ตนเองได้มีมา เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ความจริงเราก็อยากเจอข้าพเจ้าอยากเจออยากพบอยากคุยถ้ามีเวลามากก็อยากคุยอยากพบอยากเล่าให้ฟังว่าทำอะไรยังไงมาบ้างจะได้รำลึกความหลังกัน